ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เป็นที่เป็นเฮ็ด ออกแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าซอสเป็นซอสฝรั่งครับ บ่แม่นซอสไทยบ้านเฮาครับ ครับ ไปเบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ครับ เนี่ยผมหั่นเลยนะพี่น้องเนาะ ใบพี่น้องเบิ่งนะครับ นี่บักนาว ไข่แดง มุตตาร์ด แล้วก็หอมแขกบ้านเฮาซอยเป็นลูกเต๋าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ใบบาซิลิกหั่นครับ นี่ครับ ส่วนผสมของเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ ไปครับ ไปตีซอสเลย นี่ครับ ใส่มุตตาร์ดก่อนนะพี่น้องเด้อ ซอสฝรั่ง ตาตาเนื้อครับ ซอสฝรั่ง ออกแนวแนวฝรั่งอีกคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ ไข่แดงครับ นี่ ตีใส่กับน้ำมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ น้ำมันเฮานะครับ ซอสฝรั่ง ซอสผสมเนื้อตาตาเฮานะครับ เนื้อสดๆแดงๆ เฮ็ดกินอยู่บ้านง่ายๆครับ ทุกท่านสิเฮ็ดอยู่ในฝรั่งนอกประเทศใดประเทศใดก็ตามนะครับ ประเทศข้างเคียงครับ เฮ็ดกินอยู่บ้านง่ายๆครับ นี่ ตีเข้าไปเลย ตีซอสให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปครับ ผมตีซอสแป๊บนึงนะพี่น้องนะ นี่ครับ หลังจากที่ซีตีได้ นี่นะครับ ให้มันออกเหนียวเล็กน้อยนะพี่น้องเด้อ ใส่หอมแขกเลยครับ นี่ มะนาวตัดจักหน่อยนะครับเด้อ นี่ พริกไทย ฝรั่งชอบมากเลยครับ เมนูนี้ครับ เฮ็ดกินอยู่บ้าน ครับ หลังจากใส่หอมแขกแล้วนะพี่น้องเนาะ ใส่บาซิลิกสับลงไปเลย ปรุงรสจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ มันค่อยมีรสชาติ นี่ใส่ซุปไก่ครับ นี่ คนให้เข้ากันเลยนะพี่น้องเด้อ ซอสตาตาเนื้อ ชิมก่อน ได้แล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราเอาเนื้อผสม ตักแบ่งซอสใส่ก่อนครับ นี่ครับ เนี่ยใส่ลงไปเลย คลุกเข้าให้เข้ากันเลยครับท่านผู้ชม โอ้ เมนูโปรดฝรั่งครับ นี่ครับ หลังจากเราคลุกซอสแล้วนะครับเนาะ หน้าตาเขาเป็นจังซี่ครับ นี่ ชิมมือแล้วครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง เฮ็ดกินอยู่บ้านครับ การที่มีสามีเป็นฝรั่งชาวต่างชาตินะครับเด้อ เฮ็ดยังไงเมนูโปรดฝรั่งเลยครับเนี่ยครับ ครับ เดี๋ยวผมจะแต่งจานให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ มีซีปั้นเป็นคะแนนแล้วครับเด้อ นี่ครับ นี่มีซีปั่นเบิ่งก่อนครับ แล้วไปแต่งจานครับ นี่ครับ หลังจากพ่อใหญ่ซีเฮ็ดแต่งจานให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ นี่ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ตาตาเบิบ นี่ซอสเพิ่นเด้อเพิ่นครับ นี่ ไปประมาณนี้นะครับเนาะ พี่น้องเฮ็ดกินในครัวเรือนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ อยากเฮ็ดได้กิน สามีกินอยู่บ้านครับ นี่แหละครับ ฝรั่งเพิ่นชอบมากเลยครับ ซอสครับ นี่ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ครับ ตาตาเบิบ ซอสมายองเนสฝรั่งครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ นี่ครับ พี่น้องครับ เฮ็ดกินง่ายๆเลยพี่น้องเนาะ นี่ครับ เมนูตาตาเบิบ สไตล์ออกสไตล์ฝรั่งอย่างไรนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นเมนูที่ฝรั่งชื่นชอบมากนะครับ นี่ครับ นี่ เห็นบ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่เนาะครับ นี่ครับ สวยๆงามๆครับ กิน นี่แหละครับ คลิปตาตาเนี่ย พี่เยซีได้เฮ็ดให้เบิ่งตอนนี้นะครับเนาะ ฝากมากครับ ฝากทุกหนึ่งไลค์ ผมเป็นเยซี ผมเป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย